ก็อนุโมทนา คุณงามความดีที่เฮาตั้งใจเฮ็ด เล็กๆน้อยๆ สร้างเลี้ยงหูแลบลิ้น ก็ยังดีเด้ อย่าปล่อยให้มันว่าง เกียร์มันว่าง ใจมันว่าง เฮ็ดให้กายมันผ่อนคลาย บ่อยู่กับความตึงเครียด หายใจอัดเข้าไปเต็มให้มันเต็มปอด ค่อยๆปล่อยออกมา ตอนใดการใช้ชีวิตเนี่ย ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเนี่ย จากนี้ไปฮอดค่ำ ฝึกให้มีสติกับอยู่ลมหายใจของเฮาอยู่ตลอดนะ สิ่งคุณงามความดีมันสิแล่นตามหลังนะ มันบ่มีชื่อดอก เฮาบ่ต้องไปเรียนลึกมากมายดอกยาย ฮู้จักว่าเรื่องนี่ธรรมดาของโลกว่าซั่น เอา มื้อนี้ตั้งหัวข้อไว้ ตั้งหัวข้อว่ามันเป็นเรื่องของธรรมดาของโลก ผู้ใดก็ฮู้จักตัวธรรมดา แม่นบ่แม่ว่า มันเป็นจั่งใด มันเป็นของมันนั่นล่ะ <laughs> ทุกคนมันเป็นของมัน เพราะว่าข้อแรกหนึ่ง มันมีสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลง มันเปลี่ยนแปลงของมัน มันเกิดขึ้นแล้วมันตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไป มันเปลี่ยนแปลงของมันเอง ทุกสิ่งทุกอย่างนี่มันสิเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด มันบ่อยู่ซื่อๆ อยู่ได้ก็อยู่ได้บ่โดน หรือมันบ่แม่น แม่ปุ้น <laughs> คือสมาธิเฮาเนี่ยไป บ่ต้องเอาหลายดอก เฮาก็อยากให้มันตั้งอยู่ดอก อยากให้มันมิดจีรีคือว่านั่นล่ะ <laughs> อยากให้มันได้คือพระพุทธรูปนี่มันก็บ่ได้โดน ได้อยู่ มันบ่ได้ แต่ว่ามันได้เป็นพักๆไป อันนี้คือชีวิตจริง ชีวิตของมนุษย์เฮานี่ สิ่งแรกก็คือหนึ่ง ความเปลี่ยนแปลง ความเปลี่ยนแปลงนี่มันเป็นอนิจจัง มันบ่เที่ยง มันเคลื่อน มันว่ามันเคลื่อนอยู่บ่เซา คันมันเคลื่อนมันก็บ่ค่อยนิ่ง คันอยากให้มันนิ่ง ก็ต้องมีสติ มาไปคว้ามันไว้ซะก่อน ไปจับ เอาสติมันไปจับแล้วก็ดึงมาบัด ก็ดึงมาแล้วบัดนี้คันอยู่ได้โดนบัดเพิ่นเอิ้นว่าสมาธิ ความตั้งมั่น ความตั้งมั่นอยู่ได้ เอามาตั้งไว้จักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าทุกอย่างมันเกิดมาจากเหตุ มันสิมีเหตุ มีปัจจัย เหตุก็คือเหตุที่มันเกิดขึ้นมานั่นแหละ เฮ็ดให้เฮาสุขบ้าง ทุกข์บ้างนั่นแหละ ปัจจัยก็เครื่องส่งเสริม เครื่องต่อเติม ลงอนุพยัญชนะ เสริมเข้าไป คืออย่างบ้านเฮาอัน เข้าครัวนี่นะ เข้าครัวก็สิรู้จักตัวเฮ็ดหยังปรุงอาหารบ่แม่นติ ฮะ ใจเฮาก็ปรุงคือกันนั่นน่ะ มันเป็นเหตุ มันเป็นปัจจัย อยากอันนั้นแซ่บก็เติมนั่นเติมนี่เข้าไปในความรู้เฮาคือกันล่ะ ก็เติมนั่นเติมนี่คือกันตั๊ว แม่นบ่แม่ว่า ก็เติมบ่เซาแล้ว บางทีก็ลวง <laughs> ว่าสิน้อยๆเข้มๆมันบ่แม่นว่าติ มันมาโพดว่าติ ส่วนใหญ่มันก็โพดนั่นล่ะ จังว่ามื้อนี้วันพระ มื้อนี้วันพระวันศีลบ้านเฮา มันวันพักผ่อน เฮ็ดปล่อยมันพอดี ดับนี่แม่นบ่ ศีลดับ ครับ เฮ็ดฝึกเอายาย ฝึก เนี่ย งานเฮาก็เพิ่งแล้ว งานเฮาเพิ่งแล้ว งานปฏิบัติธรรม 3 มื้อหนึ่งดอกยาย แต่ก็ได้ประโยชน์เนี่ย อาตมามองเห็นคนมานี่ โอ้ย อาตมาภูมิใจ ส่ำนี่สุดยอดแล้วเด้ สุดยอดเลย สุดยอดเจ้าของเฮ็ดได้ เจ้าของให้เวลากับเจ้าของ ให้โอกาสกับเจ้าของ โอกาสคนที่มาเนกขัมมะนี่ โอ้ย ออกจากบ้าน ออกจากเฮือนจากซาน ออกจากธุระ ออกจากโลลัปปะหิโน อริโย สุเมธัสโส นี่ พระอริยเจ้าออกจากเครื่องโลเล เฮานี่ก็ โอ้ย เนาะ ยาย มายาสาไถกับพวกโลเลนี่เนาะ มันก็ตั๋วนั่นตั๋วนี่ โอ้ย เฮ็ดแฮงหลาย ว่า บ่ต้องไปดอก อยู่นี่สำบายกว่า <laughs> มันละย่อง มันละจ่องเฮาไว้ ติดบ่วง มันว่า บ่วงแห่งมารนั่นนะ คอยฝึกเอา ยาย มันถึงเป็น สิ่งต่อมาก็คือ โลกใบนี้มันบ่มีของของเฮาที่เป็นสิ่งที่มันเที่ยงแท้และถาวร มันบ่แม่นของเฮาจักอย่าง เฮาบ่มีอำนาจอิหยังที่ไปสั่งมันได้แหม สั่งได้บางอย่าง ซ้ายหันขวาหัน บางอย่างก็สั่งบ่ได้ ส่วนใหญ่แล้วเพิ่นให้ยอมรับ ยอมรับกับมันตั๋ว แดดก็คือแดด ฝนก็คือฝน คันเฮาบ่อยากถืกแดด เฮาก็หาบ่อนหลบเอา บ่อนใดเป็นฮ่ม แม่นบ่ไอ้บุญ จ่มน่ะมันก็จ่มได้อยู่ มันจ่มได้คราวหนึ่ง โอ้ย ตกแม่มันแต่ฝนเนี่ยมันยังว่าอยู่ <laughs> เอาฝนก็ตกเนาะ ก็จ่มอยู่เพราะว่านั่นล่ะคน คือความเข้าใจ คนมาฝึกอยู่บ่เซา คันเฮือมันล่ม เฮาลอยน้ำบ่เป็น เฮาก็ตายคอลอน่ะ เฮามาฝึกไว้ ฝนไว้ มีด เฮาก็ฝนอยู่บ่เซา ใจเฮาก็เอาหิน เอาธรรมะนี่แหละเป็นหินฝนใจ คอยฝึกคอยหัดอยู่บ่เซานั่นล่ะ คันเฮาบ่เฮ็ดมันก็บ่ได้ คอยฝึก เพราะว่าทุกอย่างมันเป็นเรื่องปกติของมันเด้ สี่ข้อนี่ยาย สิ่งแรกก็คือหนึ่ง มันเปลี่ยนแปลงผันแปรอยู่ตลอด สิ่งที่สองคือมันมีเหตุมีผลของมัน มีเหตุมันมีปัจจัยของมัน สิ่งที่สามก็คือ เฮาบ่สามารถที่เฮ็ดให้มันเป็นของเฮาได้ โดยที่เป็นของเที่ยงแท้และถาวรได้ มันบ่มีหยัง มันเป็นของมันเอง มันเป็นเรื่องของโลก ความบ่แน่นอน โอ้ เฮ็ดจั่งใดอะ ได้เกิดขึ้นมาก็ว่า โอ้ย บ่แน่ว่าซั่น แม่นบ่ แม่วัด ยังบ่ทันแน่ดอกส่ำนี้ มามื้อนี้สิส่วงๆ แหน่จักหน่อย มื้อนี้สิไคๆ บ่แน่ดอก <laughs> หาเที่ยหวานมันขึ้น หาเที่ยหวานมันลง <laughs> เตรียมไว้ เตรียมไว้ต้องวางให้จิตมันลงอีหลีนะคันวางจิตมันลงได้แล้วเฮาสิอยู่ในโลกนี้เฮาสิบ่อุกอังสังขยาเพิ่นว่าอยู่อย่างมีปัญญา เป็นบุคคลที่มี ปัญญาที่รักษาตนเพื่อบรรเทาทุกข์เด้เฮารู้จักธรรมะ บ่แม่นมีธรรมะเพื่อมาเถียงกันเพื่อมาโสเจ้าฮู้ว่าหลายฮู้น้อยฮู้หลายข้อยเข้าวัดตะก่อนเจ้า <laughs> เว้าได้อยู่เว้าโสโฮม่วนกันนี่ได้อยู่เว้าสู่ฟังได้อยู่ เพราะว่าการเว้านี่ มันช่วยได้บ่หลายนะมันเป็นทางขี่นะคืออัน เฮาหลงทางนี่นะเฮาไปถามเพิ่นนะ ไปบ้านโคกนี่ไปจั่งใดน้อบ้านโพนงามนี่ไปจั่งใดน้อน่ะนะถามผู้เพิ่นรู้จักพู้นย่างไปนี่ข้ามไปนี่เด้อข้ามปาวไปบ้านโพนงามนี่เด้อ เขาเจ้า ไปบ้านโคกเซิงโคกนี่จะไปทางขวมปาวไปหั่นบ่แม่นแล้วเด้อ อันนั้นคือการแนะไป เฮาก็ไปตามนั่นล่ะยาย พระพุทธเจ้านี่มันเพิ่นฉลาดยาย บอกเฮากินเฮานอนเอา ศาสดาองค์ใดสิมาบอกเฮาปานนี้ยาย บอกเฮากินเฮานอนบอกเส้นทางที่เฮาจะไป นะ มื้อเฮาสิตายนี่เพิ่นให้เฮาเลือกเอาซั่นนี่เส้นทางที่เฮาบอกเพิ่นบอกไว้นี่ให้เฮาเลือกเอาตายไปแล้วเฮาสิไปอยู่ไส เส้นทางนี่เฮาจะไปพักผ่อนอยู่ เทวดาก็ได้ อยู่พรหมก็ได้หรือสิกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกก็เฮ็ดได้ มันเฮ็ดบ่ได้เดะแต่ว่ามันมีอยู่วันเดียวนี่คือมนุษย์นี่มันประเสริฐแล้วมันก็บรรลุได้ สามารถบรรลุอรหันต์บ่ต้องกลับมาเกิดอีก มีจั่งซั้นต้องมั่นใจเด้ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิปิดอบายเจ้าของได้ก็ต้องมั่นใจตั่วเนาะศีลห้าเฮาเว้าวับไปแล้วก็ ตั้งใจรักษาต่อสู้กับมันที่บัดนี้ระมัดระวังเจ้าของน่ะสำรวมระมัดระวัง เพิ่นจั่งว่าเฮ็ดเอา คันได้มื้อนี้ก็ตื่น ยินบ่แม่วัด จากนี้ไปฮอดค่ำตื่นเช้ามามื้ออื่นเช้าเด้อเอาปฏิทินมาขีดขวกไว้หนึ่งมื้อเต็มแล้วศีลห้าว่าซั่นโอ้แสดงว่ากูเป็นมนุษย์เต็มร้อยแล้วเด้มื้อนี้ว่าซั่น <laughs> อยู่มาแต่70กว่าปีแล้ว
พร้อมสิได้
<laughs>
พร้อมสิได้เลย
อยู่มาแต่70กว่าปีเขาแต่ศีลเต็มมื้อนี้ว่าซั่นเนี่ยได้มีความรู้สึก เต็ม 100% นั่นนะ มีความภูมิใจเอ้าแม่นดิ คันเฮาเฮ็ดจั่งซั้นเฮาสิมีกำลังดิ มีกำลังจิตกำลังใจวิริเยนะทุกขมัตถิติมันว่าพุทธศาสนาเพิ่นบ่ได้สอนให้คนขี้คร้านนี่ยายไอ้ที่เว้าอยู่นี่ว่าอันนั้นก็บ่แม่นของเฮาอันนี้ก็บ่แม่นของเฮาหาเฮ็ดหยังบัดจังว่าอยู่ <laughs> เพิ่นยังว่าโอ้ยผู้ใดสิไปมั่นต่อพระพุทธเจ้าเนาะ เพิ่นทดลองเบิดเพิ่นเป็นนักวิทยาศาสตร์เบิดทุกอย่างเฮ็ดลองเบิ่งเบิดเพิ่นได้แฮงแล้ว เพิ่นว่าคันบ่อยากกลับมาทุกข์อีกมันมีอยู่เส้นเดียว พาสวดอยู่หั่นบ่แม่นนี่ติลักขณานี่ยาย ก็อนิจจังทุกขังอนัตตา เฮ็ดไป เมื่อใดบุคคลเห็นด้วยปัญญาเห็นว่าสังขารทั้งปวงเป็นทุกข์แม่นบ่ล่ะ อัฏฐนิพพินเนี่ยนิพพินทติทุกเขเนี่ยเอสะมะโควิสุทธิยา เขาก็ต้องรู้จักเบื่อหน่าย เบื่อหน่ายในทุกข์ บ่แม่นเบื่ออัน คือจั่งอันเบื่อหันหลังให้กัน บ่อยากเว้านำกันนี่ยาย มันคนละเบื่อ <laughs> เฮาก็มาฝึกเอา มันก็มีหลายระดับคือว่าน่ะเนาะ คือซังกันนั่นน่ะเนาะ บางทีก็ซัง คือจั่งซังลูกซังหลานกับซังผู้อื่นมันก็บ่ซังคือกันนี่เนาะ ก็เป็นจั่งซั้นล่ะ มันมีหลายระดับคือว่านั่นล่ะ นับตั้งแต่คือจั่งเพิ่นนับเป็นชั้น เป็นเลข เป็นธรรมดานั่นล่ะ เลข 1 2 3 4 หรือว่าชั้น 1 2 3 4 จั่งซั้นนะ เฮาก็ค่อยฝึก ค่อยหัด ค่อยพัฒนาเอา มันก็มีทาน มีศีล มีภาวนาเนี่ย คือเป็นหินฝนใจเฮาอยู่บ่เซา อ่ะ ก็โมทนาบุญเนาะ มื้อละเล็กมื้อละน้อย ก็เอาน้ำ มากรวดน้ำรับพรเป็นภาษาบาลี เฮาก็ไปกลับบ้านไปพักผ่อน